ชาววันพฤหัสในดวงการเงินในช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับโหรเอกจะเล่าให้คุณฟังด้วยไพ่อี้จิงครับ วันนี้สำหรับชาววันพฤหัสนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสช่วงนี้ดวงการเงินคุณค่อนข้างที่จะดีนะครับ เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่ที่เป็น before competition นะครับ ซึ่งจะแปลว่าคุณนั้นกำลังที่จะเตรียมพร้อมที่จะเข้าการแข่งขัน ถ้าเกิดว่าคุณมีธุรกิจหรือมีการประมูลต่างๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีทางด้านการเงินของคุณ คุณจะมีเงินเข้าไปแข่งขันไปประมูลไปแข่งแย่งชิง และจะชนะประมูลชนะ และได้ธุรกิจนั้นมาอีกต่างหากด้วยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ในขณะเดียวกันครับ มันก็มีความเสี่ยงครับ เหมือนกับหมาจิ้งจอกกำลังยืนอยู่บนแผ่นก้อนน้ำแข็งนะครับ ไม่รู้ว่าจะแตกเมื่อไหร่ คุณจะต้องระมัดระวังรอบตัวพอสมควรครับ ไม่งั้นค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่คาดไม่ถึงจะเข้ามาทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินอีกต่างหากด้วยเช่นกันนะครับหมาจิ้งจอกจึงหมายถึงความว่องไวและการใช้สติปัญญาของคุณนะครับ จึงควรที่จะใช้สติปัญญาของคุณในช่วงนี้ ในการที่จะทำเงินและจะทำได้ดีมากในช่วงนี้อีกด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ลึกดูดวงลึกๆลงไปนะครับในดวงชะตาของคุณแล้วสามารถที่จะติดต่อมาหาเราหรือส่งข้อความมาได้ที่ข้างท้ายนี้และเราจะติดต่อกลับไปหาคุณครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับ แล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับ ในคลิปดีๆ ทุกๆ คลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับ และดวงของวันอื่นๆ ต่อๆไปด้วยนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ